สวัสดีค่ะ เช็คอินที่เที่ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวบางแสน 2 วัน 1 คืน อัปเดตจุดเช็คอินใหม่ๆของปี 2024 ไม่ว่าจะเป็นคอมมูนิตี้มอลล์ คาเฟ่และโรงแรม จะไปเช็คอินที่ไหนกันบ้าง ตามมารับชมในคลิปกันเลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยนึกว่าอยู่ญี่ปุ่นละสิ ไม่ใช่ค่ะ ที่นี่คือบางแสนโตชิน แลนด์มาร์คแห่งใหม่ซึ่งเป็นถนนคนเดินญี่ปุ่น อยู่ตรงข้ามตลาดปาร์คอิน บางแสนชลบุรีค่ะ บางแสนโตชินถือเป็นคอมมูนิตี้มอลล์แห่งใหม่ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งการออกแบบและดีไซน์ การตกแต่งแต่ละมุมเมื่อเดินเข้าไปให้ความรู้สึกเหมือนว่าอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ตรงนี้คือฝาท่อญี่ปุ่น อย่าลืมมาถ่ายรูปเช็คอินกันนะ และนี่คือจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคาวาอี้เวล่าก็เจ้าชิบะหน้าทะเล้นยื่นหน้าออกมาทักทายที่ร้านคิคิชีสเค้กไฮไลท์ร้านนี้ชีสเค้กอร่อยมากๆเลยนะ เดินไปมุมไหนก็เหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลย เรียกได้ว่าเป็น Japan Town ระดับย่อมๆ ทั้งป้ายทั้งถนนเลยค่ะ มุมนี้ก็ไม่ควรพลาดที่จะมาถ่ายรูปกันนะ ใส่ชุดแจ่มๆ แข่งกับสีรถไปเลยสิคะ ที่นี่เต็มไปด้วยร้านอาหารทั้งคาวหวาน คาเฟ่ขนมและเครื่องดื่มให้เลือกเพียบเลย และที่สำคัญมีมุมสวยๆ เอาไว้ถ่ายรูปอีก ยิ่งถ้าแต่งตัวมาให้เข้ากับธีมสถานที่ด้วยแล้ว รูปที่ได้คือสวยมากๆ และยังสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาเที่ยวได้ด้วยอีกนะคะ ทั้งยังมีที่จอดรถให้บริการมากมายเลย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะ ไปกินข้าวกันค่ะ ที่ร้านนี้เลย Kyutendon และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ ที่นี่เขามีข้าวหน้าเทมปุระรวมที่ราดด้วยซอสสูตรเฉพาะของทางร้านด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันค่ะ มีเมนูให้เลือกเยอะเลย เราเลือกเป็นข้าวหน้า double กุ้งเทมปุระราคา 190 บาทนะ เมนูแรกๆก็จะเป็นเทมปุระนะคะ ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นอุด้งต่างๆนะ ส่วนหน้านี้ก็จะเป็น appetizer นะคะ แล้วก็เครื่องดื่มนะ เมนูที่เราสั่งได้มาแล้วค่ะ ก็จะมีกุ้งเทมปุระ 2 ตัว รากบัวยัดไส้หมูฟักทอง สาหร่ายเทมปุระ มีซุปมิโซะด้วยนะ แล้วก็มีผักดองด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Kyutendon นะคะเรานี่เลยเราก็สั่งเป็น double กุ้งเทนโดมานะ ก็จะมีกุ้งเทมปุระ2ตัวนะ นี่กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ 190 บาทเท่านั้น เดี๋ยวมาลองชิมดูนะว่าเป็นยังไงนะคะ อร่อยกุ้งตัวใหญ่มากนะ แล้วก็แป้งเขาก็กรอบนะ แล้วก็ราดซอสแบบเค็มนิดๆนะ อร่อยมากเลย
ไปกินของหวานต่อกันที่ Denshacafe คาเฟ่จำลองรถไฟ JR ในญี่ปุ่นค่ะ
เหมือนมาญี่ปุ่นจริงเลยนะ ไปสถานีไหนดีอะ
เมนูที่ขายดีคือไอศครีมมัทฉะราคา 120 บาทนะคะ แล้วเราก็สั่งลาเต้เย็นอีก 1 แก้ว ราคา 100 บาท
มาเร็วเข้ารถไฟเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
คาเฟ่นี้ได้จำลองสถานีรถไฟของญี่ปุ่นที่ได้ feel แบบนั่งรถไฟเที่ยวญี่ปุ่นมากๆเลยนะ ว้าวมากๆเลยค่ะ ลาเต้เขาก็อร่อยกลมกล่อมดีนะ อันนี้คือไอศครีมมัทฉะที่เราสั่งมานะ อากาศร้อนๆแบบนี้ได้กินไอศครีมคืออร่อยหวานชื่นใจมากๆเลยค่ะ อย่าลืมมาเดินเล่นบริเวณด้านหน้ารถไฟด้วยนะ ได้เวลาลงสถานีบางแสนโตชินแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆชอบที่เที่ยวสไตล์ญี่ปุ่น แนะนำที่นี่เลยค่ะ บางแสนโตชิน จุด Check in เดินเล่นถ่ายรูปที่เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยนะ ถ้ามาช่วงเย็นๆพลบค่ำก็จะมีการเปิดไฟเป็นแสงสีต่างๆ ถ่ายรูปออกมาแล้ว รับรองว่าสวยเก๋ไก๋ไปอีกแบบแน่นอนค่ะ มาบางแสนต้องมาคาเฟ่แสงเหนือสวยจึ้งที่นี่เลย Uncloudcoffee ค่ะ คาเฟ่เปิดใหม่ล่าสุดเมื่อเดือนมีนา 67 นี้เอง เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของบางแสนเลยนะ เพราะสวยสะดุดตาด้วยตัวโครงสร้างสีขาว รูปทรงแปลกตา มาในคอนเซปต์ออโรราหรือแสงเหนือ โดยดีไซน์ของตัวร้าน เน้นใช้โทนสีขาวเป็นหลัก ทำให้ดูเรียบง่าย แต่มีความหรูหรา รูปทรงของตัวร้าน ที่มีความเป็นเส้น curve ความโค้งเว้า เหมือนแสงเหนือ ทำให้ร้านดูมีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ ถ่ายรูปออกมาแล้วได้รูป chic ๆ cool ๆแน่นอน และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านสำหรับเมนูเครื่องดื่มภายในร้านยังคุมธีมความเป็นแสงเหนือ เมนูกาแฟมีหลากหลายรสชาติทุกคนได้เลือกเลยค่ะ ส่วนเมนู signature คือข้าวหลาม coffee รับรองว่าว้าวแน่นอน ไปดูแสงเหนือกับเราไหม ไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศแล้วนะ มาดูที่นี่เลย Uncloudcoffee เหมือนได้มายืนมองแสงเหนือที่ค่อยๆเคลื่อนไหวเปล่งประกาย ชอบความแสงที่ตกกระทบบนผนังออโรราทำให้ mood บรรยากาศเปลี่ยนไปทุกช่วงเวลา สวยยิ่งใหญ่เกินต้านจริงๆเลยค่ะ ถ้าขึ้นบันไดวนขึ้นมาบนชั้น 2 ก็จะพบกับมุมนี้ค่ะ เพื่อนๆลองเดินเล่นดูนะคะ ก็จะพบกับความงามของแสงเหนือในหลากหลายมุมมองเลยทีเดียว มุมตรงกลางตรงนี้เป็นพื้นที่ outdoor ที่มีต้นไม้และด้านบนเปิดโล่งมองเห็นท้องฟ้าค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโซนที่นั่งด้านในซึ่งเป็นห้องแอร์อีกนะ อย่าลืมแวะมา Check in กันนะคะที่ Uncloudcoffee คาเฟ่คลื่นแสงเหนือที่จะทำให้เพื่อนๆได้สัมผัสแสงเหนือและลิ้มรสกาแฟไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอชวนเพื่อนๆมาพักผ่อนที่นี่เลย Atlantismanor โรงแรมเปิดใหม่ติดทะเลบางแสน เปิดเมื่อเดือนธันวาคมปี 66 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ Check in ได้ตอนบ่าย 3นะ และนี่คือจุด Check in ของโรงแรมค่ะ ตัวโรงแรมดีไซน์เป็นแนวโค้งครึ่งวงกลม ทำให้ห้องพักทุกห้องสามารถมองเห็นวิวทะเลได้ค่ะ โรงแรมมี 3 ชั้น ชั้นล่างเป็นสระว่ายน้ำ ห้องพักอยู่ชั้นที่ 2 และ 3 ไม่มีลิฟต์นะ มีห้อง Type A ถึง D พื้นที่ห้องเริ่มต้นที่ 17 ตารางเมตร และราคาเริ่มต้นที่ 4,500 บาท ห้องที่เราจองจะเป็น Type A นะคะ ราคาวันธรรมดาอยู่ที่ 4,500 บาท ที่นี่เขามีระบบความปลอดภัยที่ดีมากเลยนะ พอเราขึ้นมาที่ชั้น 2 ค่ะ ก็จะมีประตูแบบว่าเราต้องใช้คีย์การ์ดเรานะ เพื่อที่จะผ่านประตูนะ เพราะว่าร้านอาหารข้างล่างที่นี่นะคะ เขาจะให้คนนอกสามารถที่จะเข้ามากินดื่มได้ แล้วก็สระว่ายน้ำก็เข้ามาว่ายได้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นความปลอดภัยของที่นี่นะคะ เราพักอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ ได้ห้อง 304 ตามเรามาเลยค่ะ เข้ามาภายในห้องพักแล้วเราก็เสียบคีย์การ์ดนะคะ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ด้านขวาก็จะเป็นโซฟานะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นมินิบาร์นะคะ เขาก็จะมีชากาแฟ ถังน้ำแข็ง เครื่องทำกาแฟ ไว้บริการนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นตู้เย็นนะ เขาก็จะมีน้ำให้2ขวด ในส่วนของเตียงนอนนะคะ ก็จะกว้างมากนะคะ แล้วก็นุ่มมากเลยนะ แล้วก็มีทีวีที่สามารถดู YouTube Netflix ได้นะคะ แอร์คือเย็นมากๆ ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงนะ แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งเล่นตรงระเบียงนะคะ เปิดประตูออกมาคือว้าวมาก สระว่ายน้ำสีฟ้าสดใสนะคะ แล้วก็มองเห็นทะเล โอ้โห สวยจึ้งมาก และระเบียงเขาก็กว้างมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อย่างที่บอกว่าตัวโรงแรมเขาเป็นแนวโค้งนะคะ ทุกห้องก็สามารถมองเห็นทะเลได้ค่ะ มาดูในส่วนของอ่างอาบน้ำของเรานะคะ อ่างใหญ่มาก แล้วก็มองเห็นวิวทั้งสระน้ำแล้วก็ทะเลเลย
Wow.
ภายในห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีอ่างอาบน้ำที่สามารถมองเห็นวิวได้แบบนี้นะ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ภายในห้องน้ำให้ครบครันเลยนะคะ ฝักบัวก็คือปรับน้ำร้อนน้ำเย็นได้นะ
ขอรีวิวห้องน้ำหน่อยนะ คือชอบมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราสมมุติว่าเรา ปัสสาวะเสร็จแล้วเนาะ เราไม่ต้องไปกดข้างหลังก็ได้นะ ชักโครกที่เนี่ย คือนี่ค่ะ แค่เราเอามือไว้ตรงนี้นะ นี่ ระบบน้ำก็คือนี่กดให้เราเรียบร้อยเลย คือง่ายมากๆเลยนะคะ แบบไฮเทคโนโลยีมากๆ ชอบมากเลยค่ะ
ส่วนตัวชอบมุมระเบียงที่สุดค่ะ เพราะว่าออกมานะ สามารถที่จะมองเห็นทั้งวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวทะเลได้พร้อมๆกันเลย คือสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แนะนำเลยนะที่นี่วิวสวยมากจริง ชอบที่สุดคือตอนนี้เลยค่ะ ได้นอนดู YouTube ช่องเช็คอินที่เที่ยว เป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยค่ะ ตอนเย็นทางโรงแรมเขาก็จะมี beach club นะคะ เวลา 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม ก็คือจะมีดีเจมาเปิดเพลงให้เราฟังนะ บรรยากาศคือเหมือนอยู่ในผับเลยอ่ะเพื่อนๆ สายปาร์ตี้นี่คือห้ามพลาดเลยนะ ต้องมาพักโรงแรมนี้เลยค่ะ อ่ะเราให้ดูแสงสีเสียงและไฟที่เขาสาดส่องมา โอ้โห บันเทิงไหมล่ะ เนี่ยเราอยากไปนั่งที่บาร์ตรงสระว่ายน้ำอ่ะ อยากแบบไปนั่ง drink ตรงนั้นเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเราหิวข้าวมากๆเลยอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ ด้านล่างโรงแรมเขาก็มีโต๊ะพูลโต๊ะสนุกเกอร์ให้บริการด้วยนะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนนะ ก็จะเป็นที่นั่งริมสระว่ายน้ำเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ เราสั่งเป็นคามิกาเซ่มานะคะ ก็จะหวานๆขมๆอ่ะ ได้เวลาปาร์ตี้แล้ว และนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนของโรงแรม Atlantismanor นะคะ เหมาะมากๆเลยนะสำหรับผู้ที่รักในเสียงเพลง ความบันเทิง ความรื่นเริงนะคะ และสายปาร์ตี้ต่างๆ ห้ามพลาดนะคะที่จะมาพักที่นี่เลย
Nice.
เช้าแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของโรงแรมนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ มีลมเย็นสดชื่นที่พัดมาจากทะเล ตอนเช้าก็คือบรรยากาศแบบเงียบสงบเลยนะ รู้สึกแบบเป็นส่วนตัวสุดๆนะคะ ต่างกับตอนเย็นเลยเนอะ ตอนเย็นก็จะแบบบันเทิงครื้นเครงมากๆเลยนะ เรียกได้ว่ามาพักที่นี่คือได้ครบทุกอารมณ์เลยอะ พาเพื่อนๆมาเดินเล่นที่ชายหาดค่ะ ก็คืออยู่ติดกับโรงแรมเลย มาเล่นน้ำด้วยกันไหมคะ หลักฐานการ Check in ของช่อง Check in ที่เที่ยวค่ะ บริเวณชายหาดจะมีเปลือกหอยแบบเยอะมากๆเลยอ่ะ ก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ สระว่ายน้ำสวยขนาดนี้เราก็ไม่พลาดที่จะมาถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำคือน้ำเป็นสีฟ้าแบบน้ำแบบน่าเล่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ
ว้าว
มาค่ะ มาลงอ่างแช่น้ำกันต่อเลยค่ะ อาหารเช้าที่นี่เริ่มเวลา 9 โมงเช้านะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปกินข้าวกันค่ะ อาหารเช้าของที่นี่จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะ ก็จะมีสลัด แกงจืดหมูสับ ไข่คนและไข่ดาว หมูทอดแฮมและไส้กรอก ข้าวสวยและข้าวผัด ผัดซีอิ๊วหมูและผัดมักกะโรนี ผัดผักรวมและแกงเขียวหวานไก่ ผัดกะเพราไก่และปลาหมึกผัดไข่เค็ม มีขนมปังต่างๆ มีคอนเฟก มีผลไม้ แล้วก็มีติ่มซำ แล้วก็มีข้าวต้มด้วย ในส่วนของเครื่องดื่มก็มีน้ำเปล่า มีนม มีน้ำฝรั่ง น้ำส้ม ก็มีกาแฟสด และนี่คือเมนูเช้านี้ของเราค่ะ บรรยากาศตอนนี้คือฝนตกแล้วนะ อุ๊ยอุ๊ยมีเต่าด้วย แต่ไม่มีกระต่ายนะ ก็เลยไม่ใช่กระต่ายกับเต่า นอกจากนี้เขาก็ยังมีที่พักแบบ glamping ด้วยนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังของโรงแรมนะคะ ไม่ได้ติดทะเลนะ ก็จะมีห้องหลาย type ให้ได้เลือกกันเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ถ้ามาบางแสนต้องมาพักที่โรงแรม Atlantismanor นะคะ โรงแรมสวยอยู่ติดทะเล แล้วก็มีbeach club สำหรับคนที่รักในเสียงเพลง เรียกได้ว่าไม่เหงาแน่นอนนะคะ มาพักที่นี่ หลังจากเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะคะ พาเพื่อนๆมาที่นี่เลย Harudotchonburi คาเฟ่โทนสีดำสุดโมเดิร์น ดีไซน์สุดล้ำ เล่นทรงสามเหลี่ยม และโค้งไล่ระดับ มุมถ่ายรูปเพียบ ไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอก และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ เมนู signature ของทางร้านก็คือ Pink Beach ค่ะ แล้วก็ยังมีเค้กให้เลือกมากมายหลายรสเลยนะ วันนี้เป็นวันหยุดคนก็เลยแน่นร้านมากๆเลยค่ะ เราสั่งเครื่องดื่มชิโร่มารสชาติคือยูสุ sparkling อร่อยมาก ส่วนเค้กก็อร่อยนะ อย่าลืมมาถ่ายรูปกับต้นเบาบับนะคะ เพราะทางร้านเขามีคอนเซปต์การเติบโตและผลิบานเหมือนฤดูใบไม้ผลิ จึงมีต้นไม้ในหลาย ๆ มุมเลยค่ะ อีกมุมไฮไลท์ของร้านเป็นพื้นหินที่มีช่องทางเดินสีดำ เล่นลูกเล่นแบบโค้ง ถ่ายมุมนี้คือสวยเท่มาก ๆ เลยค่ะ มุมด้านข้างนี้ก็จะมีต้นโอลีฟขนาดใหญ่อายุกว่า100 ปี ปลูกไว้เคียงคู่กับคาเฟ่ค่ะ ด้านข้างของคาเฟ่ก็จะเป็นสวน แล้วก็จะมีน้ำตกด้วยนะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูค่ะ บริเวณนี้ก็สามารถนำเครื่องดื่มมานั่งชมสวนแล้วก็ฟังเสียงน้ำตกได้เลยนะ แนะนำคาเฟ่นี้เลยค่ะ Harudotchonburi นะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบโทนสีดำ ดีไซน์สุดล้ำมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเมนูกาแฟก็เป็นเมล็ดกาแฟพิเศษจากโรงคั่ว Nana Coffee Roasters ชงโดยทีมบาริสต้ามืออาชีพ แล้วก็ยังมี non-coffee ด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีมุมไฮไลท์ให้ได้ถ่ายรูปสวยๆ ปังๆ กันด้วย อย่าลืมแวะกันมานะคะ
หือ เช้าแล้วเหรอ โอ้ยหลับสบายมากเลยไม่อยากตื่นเลย อีกนิดนึงได้ไหม เอาแป๊บนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆของช่อง เช็คอินที่เที่ยวด้วยนะ และก็สามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเช็คอินที่เที่ยวได้อีกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ